ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม My Time at Sandrock วันนี้ผมจะมาพูดถึง quest ไม่ลับของพ่อค้าลึกลับนะครับ quest นี้จะได้รับก็ต่อเมื่อเรามีหม้อทำอาหารขั้นต้นแล้ว เมื่อพ่อค้าลึกลับมาขายของที่เมืองของเรา เขาจะมอบ quest ให้เราทำก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อย โดยก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยเนี่ยจะต้องเตรียมวัตถุดิบทั้งหมด ห้า อย่าง นั่นก็คือเครื่องปรุง แป้ง ผักเบนิคาโก้ เนื้อ แล้วก็ซี่โครงนะครับ โดยเครื่องปรุงเนี่ยเราจะได้รับจากพ่อค้าลึกลับในตอนที่เรารับ quest ครับ ส่วนแป้งกับผักเมดิคาโก้เนี่ยสามารถซื้อได้จากร้านอาหารหรือห้างนะครับ แล้วก็เนื้อกับซี่โครงสามารถได้จากการล่ากระทิงป่าหรือซื้อเอาจากฟาร์มก็ได้ครับ หลังจากรวบรวมวัตถุดิบครบแล้วนะครับ ให้เราเอ่อไปที่หม้อนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เมนูทดลองอาหารนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เลือกเมนูต้ม แล้วก็ใส่วัตถุดิบทั้งหมดเข้าไปนะครับ อืมแค่นี้เราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยมาแล้วครับ แล้วจากนั้นเราก็เอาไปส่งให้กับพ่อค้าลึกลับเพื่อทำ quest ต่อไปนั่นเองนะครับ อืม ก็วิธีการทำก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนอย่าพลาดกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าเครื่องปรุงที่เขาให้มาเนี่ยมีแค่สิบอัน ถ้าเราพลาดไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เราสูญเสียเครื่องปรุง แล้วก็ไม่มีวิธีหาเพิ่มแล้วนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณและบ๊ายบายจ้า